Three, three,
โอ้ไหนเขามาเล่นนั่นพี่ตุ้ยนั้นสนุกหลายอ่ะ
three,
โอ้น่ะแม่บีเอ้ยลูกเจ้าม่วนหลายพะนะ
three.
โอ้น่ะ ห้องแอร์อีกตั้งหาก บู๊ยพี่เขาชอบหลายเด้อ
Quack,
แควกแควกแควก
quack, quack, quack.
แควกแควก
Three, three, three,
พูดน่ะชอบหลาย
three, three.
ไปเลยไปลอยไปลอยสามสี่จัว แก๊กแก๊ก
Quack, quack, quack.
ชอบหลายชอบหลายวันนี้นะขุนเขามาเล่นบ้านพี่มิว
Three, three, three.
กับพี่ตุ้ยตุ้ย
Three, three.
ไปเลยอันนี้ใครนอนล่ะพี่ตุ้ยอู้ แควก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  ไปแล้วไอ้เสื้อแดงเลยไปเสื้อไรเสื้อแดง ลุกขึ้นมาชีพี่มิวก็อาบน้ำแล้ว วันนี้คุณแม่ไม่อยู่ คุณพ่อไม่อยู่ยายคายมาเป็นเพื่อนกับพี่ขาว เออมาเล่นกับอีตุ้ย
Quack, quack, quack.
พูดน่ะพูดน่ะ พูดน่ะ
มาห้าตัว
เออห้าจัว ชอบมาก
สอง
จ้า เออ
ห้า
อุ้ยห้า อุ้ย เจ็ดแปดเก้าสิบ พูดนะลูกไข่ม้วนหลาย พูดนะพูดนะ
Three, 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 three.
พูด แวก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 จบสาม จึงจึง อ่าเพลงต่อไป สนุกไหมพี่ขาว